เรามาดูกวาง แต่ว่ามองไม่เห็นตัวผู้เลย มีแต่ตัวเมียทั้งนั้น ไม่รู้ตัวผู้ไปไหน ไร้หัวหน้าผู้คุ้มกันคือตัวผู้นั่นเอง ยังแปลกเหมือนกันว่าตัวผู้ไม่มี หรือกำลังสลัดเขาอยู่ แต่ดูสีแล้ว ตัวผู้จะสีเข้มกว่านี้นะ สีออกน้ำตาล น้ำตาลเข้ม ตัวเมียจะออกน้ำตาลอ่อนหน่อย แต่ไม่มีเขา คงจะเป็นตัวเมีย เคยเข้าไปเจอ
ตาไม่ดีหรือไงมัน
เขามันกำลัง หลุด เขาเรียกว่าฤดูกาลสลัดเขานั่นเอง เขาหลุด แล้วก็งอกใหม่ แต่นี้ไม่เห็นตัวผู้ไม่มีคำว่า มันไม่ใช่ฤดูกาลแห่งการสลัดเขา มีสี่ห้าตัว
ไม่สนใจ
กวางประเภทนี้เขาเรียกว่ากวางม้า
คนโผล่ข้างบนตรงนั้น
เห็นที่คอมันไหม
จะเดินเห็นนะไฟ
คอมันจะมีจุด มันเป็นกับเป็นจุด หมายให้หมูสัตว์คอยขย่ำนะ <laughs> เรียกว่าหมายจุดจุดหมายตายให้มันว่าเนาะ
อ้าว
มันจะขย่ำตรงคอตรงจุดนั่นแหละ
กวาง
มันก็ คน ทำกากบาทจุดเป้ายิงที่หน้าผาก
อืมอืม
นี่คือจุดเป้าเขี้ยวที่คอนั่นเอง แปลกธรรมชาติเหมือนกัน ว่า ทำไมตัวผู้ไม่มี หายไปไหนเอ่ย